สิบ นโยบายเด็ดพรรคเพื่อไทยที่ประชาชนอยากได้มากที่สุดนะครับโดยนิด้าโพลได้มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องนโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาจากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย สิบ นโยบายพรรคเพื่อไทยที่ประชาชนอยากได้มากที่สุดนะครับหนึ่งก็คือการพักหนี้เกษตรกร สาม ปีทั้งต้นทั้งดอกทันทีนะครับเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ยืนยันแล้วว่าตอนนี้กำลังหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วคาดว่าจะเริ่มประกาศได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับการพักหนี้เกษตรกรทั้งต้นทั้งดอกนะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาไปถึงในส่วนของกลุ่มอาชีพครูตำรวจหรือว่ากลุ่มอาชีพอื่นๆที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาด้วยนะครับก็น่าจะมีความชัดเจนในเร็ววันนี้สำหรับการพักหนี้เกษตรกรนะครับยืนยันทำแน่นอนอย่างรวดเร็วสำหรับท่านนายกเศรษฐานะครับ สองก็คือทุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับทางพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าจะมีมาตรการมีโครงการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกครอบครัวทั่วประเทศนะครับเพื่อให้แต่ละครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับเรื่องที่สามก็คือกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ท่านนายกเศรษฐาก็มีการประชุมกับกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำระบบแล้วนะครับเมื่อแถลงนโยบายต่อรัฐบาลต่อรัฐสภาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินหน้าเต็มที่นะครับซึ่งก็คาดว่า เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้จะสามารถโอนตรงให้กับพี่น้องประชาชนได้ในช่วง เดือนเมษายนปี หกเจ็ด นะครับก็ เลือกใช้ได้ทั้งใช้ผ่านแอปหรือว่าจะใช้ผ่านบัตรประชาชนตามที่แต่ละคนสะดวกแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเขาจะใช้ฐานข้อมูลจากเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับซึ่งมีอยู่แล้วทุกคนนะครับคนไทยที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปทุกคนจะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรหรือไม่ได้ทำอาชีพไม่ว่าจะรวยจะจนได้หมดเพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับเงินน่าจะโอนเข้าประชาชนได้ช่วงเดือนเมษายนปี หกเจ็ด เรื่องที่สี่นะครับก็คือเงินเดือนผู้จบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนภายในปี เจ็ดสิบ อันนี้หลายคนก็รอคอยนะครับก็คือฐานปัจจุบันเนี่ยก็คือปริญญาตรีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เขาบอกว่าจะให้เป็น สองหมื่นห้าพัน เลยแต่ว่าภายในปี เจ็ดสิบ ก็ขอเวลานิดนึงในการปรับระบบปรับโครงสร้างต่างๆนะครับข้อห้าคือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมีการตั้งสสลในการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องมีการทำประชามติตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีที่จะเห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับ หกก็คือกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขตมีโรงพยาบาลประจำเขตโอ้โหอันนี้หลายคนก็ให้ความสนใจอย่างมากนะครับเนื่องจากถ้ามีทุกเขตก็ประชาชนก็มีทางเลือกในการไปรักษากระจายกันไปไม่แออัดสะดวกรวดเร็วนะครับเรื่องที่เจ็ดนะครับค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันภายในปี เจ็ดสิบ โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายเด็ดเรือธงของพรรคเพื่อไทยเขาเลยในเรื่องของการขึ้นค่าแรงนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็เคยทำสำเร็จมาแล้วนะครับและก็ในครั้งนี้นะครับก็บอกว่าจะทำให้ได้ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันภายในปี เจ็ดสิบ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันจะค่อยๆทยอยขึ้นไปจนถึงหกร้อยบาทหรือเปล่าหรือว่าจะปรับและขึ้นทีเดียวอันนี้ก็ต้องไปดูความเหมาะสมต่อไปนะครับ แปดก็คือจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการในจังหวัดนำร่องนะครับอันนี้หลายคนก็คาดหวังว่าถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดนั้นๆเนี่ยมีการเลือกตั้งมาได้คนที่จังหวัดนั้นท้องถิ่นนั้นมีความต้องการก็น่าจะแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะทำได้เมื่อไหร่ นะครับ เก้าก็คือรถไฟฟ้าในกรุงเทพยี่สิบบาทตลอดสาย อันนี้ก็ต้องไปพูดคุยกับภาคเอกชนนะครับแล้วก็วางแนวทางในการบริหารจัดการนะครับและสิบก็คือแก้ไขกฎหมายเพื่อการเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับนี่คือสิบนโยบายที่นิด้าโพลเข้าไปสำรวจมาและประชาชนอยากได้มากที่สุดจากพรรคเพื่อไทยนะครับไล่เรียงกันไปนะครับตั้งแต่หนึ่งพักหนี้เกษตรกรสองทุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนสามกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสี่เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนห้าทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหกกรุงเทพทั้งห้าสิบเขตมีโรงพยาบาลประจำเขตเจ็ดค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันภายในปีเจ็ด ศูนย์ แปด จัดการเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดนำร่อง เก้า รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย และ สิบ แก้ไขกฎหมายเพื่อการเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าพรรคเพื่อไทยจะทำได้ทั้งหมดนี้หรือไม่อย่างไร ก็เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับ